人似我挚爱的轮廓。
คุณชายไม่จำเป็นต้องปฏิเสธหรอก
ภรรยาข้ารับของขวัญชิ้นใหญ่นี่ของคุณชายไม่ไหว
ในเมื่อคุณชายไม่อาจแก้กลหมากได้ข้าน้อยก็แค่ช่วยเล็กน้อยจะเป็นอะไรไป
โต๊ะลำดับสองแก้กระดานได้รับรางวัล
ฮะจริงเหรอ โห
ฮะ
นี่เหรอ
อืม
โอ้ย
อะไรอ่ะ
รูปก็งามเก่งก็เก่ง
แก้ได้เหรอ ยินดีกับคุณชายที่แก้กระดานได้รางวัลของท่าน
มอบให้แม่นางผู้นั้น
เป็นอะไร
คุณชายท่านนี้บอกว่ามอบรางวัลให้แม่นาง
ไม่เป็นไร
ไม่จำเป็นแล้ว
แม่นางผู้นี้ดูแล้วเหมือนอยากได้รางวัลนี้มาก คุณชายไม่จำเป็นต้องปฏิเสธหรอก
ภรรยาข้ารับของขวัญชิ้นใหญ่นี่ของคุณชายไม่ไหว
ในเมื่อคุณชายไม่อาจแก้กลหมากได้ข้าน้อยก็แค่ช่วยเล็กน้อยจะเป็นอะไรไป
แก้กลหมากนี้ได้จะต้องเป็นยอดฝีมือแน่คุณชายมีนามว่าอะไร
ข้าน้อยนามว่าจือหวี ไม่ทราบว่าท่านมีนามว่าอะไรเหรอ
ข้าน้อยชุยจิว งั้นคุณชายจือหวีพอจะแลกเปลี่ยนความรู้กันหน่อยได้หรือไม่
เชิญ
เป็นหมากรุกเร็ว วางหมากไร้ความลังเล ถ้าไม่ใช่เพราะฝีมือเยี่ยมมากไม่มีทางทำแบบนี้ได้ คนผู้นี้กับท่านพี่ ฝีมือพอๆกันเลย เหตุใดข้าถึงตามหมากพวกเขาทันกันนะ โดยเฉพาะคุณชายจื่อหวีผู้นี้ ทุกครั้งที่เขาวางหมาก ล้วนตรงกับความคิดข้าทั้งสิ้น เหมือนกับว่า ข้าก็เคยวางหมากแบบนี้มาก่อน เหตุใดพอข้าพบเขาก็กัดกลุ่มอยู่ในใจปวดหัวอย่างรุนแรง หรือว่าเมื่อก่อน ข้าจะเคยพบเขา